สวัสดีครับ อยู่กับผมทีทีวันนี้เล่นซิลวานนาแทงครับ เป็นซิลวานนาเอ้ยไม่ใช่ซิลวานนาแทงซิลวานนา offlane ครับ ตกกระจาย ปกติเล่นแทงตลอดเลย ช่วงนี้ ไม่มีใครจับแทงผมเอาซิลวานนามาเป็นแทง ก็เลย ติดปาก <laughs> วันนี้เป็นซิลวานนาไม่ใช่ offlane นะ แต่เป็นซิลวานนา support ครับผม ฝั่งเรามีคลอด 1,000 เมตรโหดนะเว้ย คลอด 1,000 เมตร แล้วก็เฟนีกี่ร้อยเมตรไม่รู้ น่าจะ800นะเขาโชว์800จำไม่ได้ ครับ เราต้องข้ามมีแซกด้วยครับ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเรา ulti ก่อน ถ้าเรา ulti ก่อน ulti ของมันก็ใช้ไม่ได้ผลทันที โอเคครับ น่าจะไม่มีใครมาลาดนะพอต้องข้ามดูเหมือนว่าจะมีปัญหานะ มี2นักสู้ครับ เบน แล้วก็ อ้าว คลอด
The Lord of Light stands with us.
โอเคครับ
For the people, I shall never back down.
เป็น support ครับผม สวยครับฆ่าจูล่งได้ มี3นักสู้นะของเขา มีรูบี้ มีจูล่ง แล้วก็มีเบนครับ นี่ใน rank เลย มันเป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้ ปัญหาไม่มีใครยอมใครเลนล่างมีปัญหาครับ เราต้องไปช่วยครับ คลอด อ้าว คลอดมันจะตายอีกแล้วอ่ะ อ้าวตายอีกแล้วคลอด ฟาร์มดีกว่า เฮ้ย คลอด 1,000 เมตร ตายนะ ตายนะ ตาย ตาย เรียบร้อย ติมาพอดี double kill <laughs> เข้ามาล้าเฉย ผมออกรองเท้าป้องกันเวทนะ เพราะว่า เรายืนเลนกลางต้องเจอกับแจ็คอะ ต่อดีกว่า น้องบามันเล่นได้ดีด้วย นี่ในแรงนะเว้ย เจอฝั่งตรงข้ามเลือกฮีโร่3นักสู้ เราจะเล่นยังไง มันคงคิดว่าชนะมั้ง ผมก็จะรู้ โอกาสชนะมีน้อยมากนะ3นักสู้เนี่ย มันต้องมีแทงค์สักตัว แล้วก็ support สักตัว ตัวฟาร์มสักตัว
Unstoppable!
เลนบนมีปัญหาครับ
Shall be my sword.
เรียบร้อยครับ สตันเนี่ยไม่โดนนะ โอ้ยไม่โดนไม่โดน แต่ก็ได้อยู่ แซกมาแล้ว ถอยดีกว่า เลนล่าง2ตัวครับผม <laughs> น่าจะแตกแล้วป้อม คลอดสู้เลลาไม่ได้ต้นเกมเลลามันโหดมากเลยต้นเกม ขนาดแทงนะผมเป็นแทงนะโดนเลลายิงมันระยะไกลไง ยิงตอดเลือดตอดเลือดตอดเลือด เกือบตายผมอ่ะเป็นแทงโอเคครับเราอ้าวเลลาหลุด มาดิมาดิมาดิ มาได้สวยครับค่าอย่างมาก ตัวต่อไปครับเบน น่าจะตายกับบามอนเลยมั้ง เรียบร้อยครับบามอนมันเล่นดีครับบามอน
Moniyan warriors,
โอเคครับเลนกลางครับฝั่งเขาเป็นโจลงนะตัวฟาร์มป่า เป็นไฮเปอร์โอเคครับ ใจเย็นครับสตันแล้วก็
For the people, I shall never
เอาแมวอยู่ในป้อมแมว จะเอาเหรอ
The light shall be my sword.
คือบางทีเวลาเล่นเราต้องยอมบ้างนะเว้ย ผมก็ยอมนะ ยอมเวลาเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งเรามีแทงอยู่มีนักสู้อยู่แล้ว ผมยอมเปลี่ยนบางครั้งผมก็เล่นนักเวทนะเว้ย เวทเหรอ เล่นส่วนมากจะเล่นไซคอป แต่ถ้าไม่เอานักเวทโดยตรงผมก็เอาซิวาน่าเลย มาเป็น support เอา มาดิมาเอาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิโอ้ยจะตายกับตายกับตาย สวยครับ อีกตัวหนึ่ง อยู่ดีๆก็ได้เฉย <laughs> บ่นอะไรวะ report ไลลา report รูบี้ นี่ไง ก่อนเกม เอาไปโดนเอาชิบหาย บาร์มอนเล่นดีนะ บาร์มอนเล่นดีด้วย โอเคเราไปเล่นล่างว่ะ เคลียร์เลนก่อนครับ ผมกลัวท้ายเกมมากเลย ท้ายเกมเนี่ยสู้เลลาไม่ได้นะผมว่าเลลาโหด โอเคครับเลนกลางมีประเด็น เหมือนว่าจะมีประเด็น เอาไปนี่ดูนะ บามอนโดน รูบี้เลนกลางเลลาอยู่เลนกลาง
You are doomed to perish.
แซกอยู่เลนกลางโอ้ยหลายตัวหลายตัวแมวหลายตัว เรายังไม่ได้ป้อมเลยนี่หว่าไปแล้วครับ โอ้ยโดนสตันอ่ะ
Shall be my sword.
โง่แซก เรียบร้อยครับ <laughs> คิดยังไงวะแพ้นี้มันรออยู่แล้วเหรอ แซกนี่ยากมากเลย จะหนีก็ไม่ได้ ต้องอยู่ใกล้ตัวหนอน เมื่อกี้แซกเอาตัวหนอนไว้ในป้อมไงแล้วทีนี้เขาเดินกลับมาจะเข้าในตัวหนอนแต่ว่า ตัวหนอนอยู่ในป้อม <laughs> เข้าไม่ได้ ถ้าอยู่ใกล้ตัวหนอนเนี่ย ตัวหนอนจะยิงฟรีเลย ไปแล้วครับอัตลัสสตันเลย ดู ไม่ได้ว่ะ อ้าว ฆ่าแซกได้อีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ป้อมมาเลยโอเคที่ป้อม มี สวยครับ ตายนะตายนะตายนะ
I will defend the Moniyan Empire to the death.
เวลายิงเจ็บที่หมายสตันเลย เรียบร้อยครับตาย <laughs> ใครเร็วกว่ากันเป็นไงเห็นไหม เวลาเราอันติและแซกอันติในอันติของเรามันจะ ไม่เข้าไปในตัวหนอนมากที่สุดลง เอ้าโยนเกมเลย ไม่ฆ่าครับเราเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ฆ่าคนยอมแพ้ <laughs> นี่ไงก่อนเกม ไม่คิดโอ้โดนรูบี้รวบไปสตันเลย ถอยครับเกือบตายนะเกือบตายนะ อ้าวตาย ผมกลัวเลลาท้ายเกมมากเลย เลลาโหดนะ มาเดี๋ยวมาเนี่ย หาเลือดก่อนครับ มันต้องมีตัวมา สักตัวหนึ่ง เคชูลง ตายครับ เรียบร้อย มันเป็นการเล่นแบบ ดักป่า <laughs> อ้าวจะตาย ไอ้เหี้ยเรียบร้อยโอ้โหหนีไม่ทัน แต่ว่าแซ็กมันออกจากตัวหนอนของมันแล้วนะ เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว ตาย เวลาเล่นเนี่ยมันก็ต้องยอมเว้ย ยอมบ้าง นี่ไม่มีใครยอมเลยดูเอานักสู้มา3ตัวเบน AFK แน่ก็ว่า เบน AFK แล้วไม่เห็นออกมาเลยเบนนี่ เวลาเล่นเราก็ต้องยอมนะ ถ้ามีแล้วก็หาตัวอื่นก็ได้นะ ที่ แนะนำเลยเวลาขึ้นแรงสูงๆอย่าเล่นแค่ตัวเดียวต้องเล่นได้หลายตัว ผมเล่นซิลวาน่าแต่ว่าซิลวาน่านี่ pro player ฝั่งอินโดเขาบอกว่าเป็นฮีโร่ที่ เล่นได้สามตำแหน่งเลยนะ offlane ก็ได้แทงก็ได้ support ก็ได้ ผมเลือกเล่นซิลวาน่านี่แหละเอาหลอดดีกว่าผมกลัวเลลาเกิดท้ายเกมต้องปิดให้ไว เอาเบนไม่ได้หลุดเหรอ กลัวมีตัวมา อ้าวตายครับ สวยครับเราได้ ตายไหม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  โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรูบี้ดึง รอกันดีกว่า เอาโอมาตะดีกว่า เดี๋ยวโอมาตะไม่อยากตายแล้วตายแค่นี้ก็พอ
I will defend the Moniyan Empire to the death.
ด่ากันแล้วจูลง
For the people, I
มันเป็นอาการที่ ไม่ยอมใคร ผมว่าพวกเขาต้องเล่นฮีโร่ตัวเดียวแน่เลยครับสตันเลย ดูดฟรีดูดฟรีตายห่า ถ้าไม่หยุด ได้นะได้นะตัวที่อยู่หลังๆได้นะ ตัวไหนก็ได้มาเลยมาเลยมาเลยตัวไหนก็ได้อู้ ยดูเรื่องแรงมากเลยสวยครับอ้าวเลยล่ะ ตีป้อม โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ฟิกเกอร์ ตบท้าย กวนติ กินอะไรไม่มีอันตินะ อ๋อมันอันติแล้วเมื่อกี้นี่วะลืม โอ้อยากตีป้อมมาเลยผมกลัวท้ายเกมอ่ะ ผมกลัวเลลาเกิดท้ายเกมอะ เลลาแรงมากเลยนะ
I will defend the Moniyan Empire to the death. Moniyan warriors,
บอมอนโดนอะ
show your teeth!
เฟนนี่ออกจากเกมแล้ว ออกแป๊บเดียว เอาตังก่อนครับ ก็เอามาตาไอ้บอมอนโดน โอเคไม่น่าจะตาย
I will defend the Moniyan Empire to the death.
จูโล่งว่ะจูโล่ง อะไรสตันเนี่ยเลย ได้ครับผม จูโล่ง น่าจะกดยอมแพ้แล้วล่ะ เห็นบ่นตั้งแต่ต้นเกมนะ ก็ไม่มีใครยอมใครก็จะเป็นแบบนี้แหละ นักสู้3ตัว บางทีเราก็ต้องยอมเลือกฮีโร่เลือก นี่ก็แหละ ยอมเป็นแทงบ้าง ไลลาอูบีครับ โอ้โหดูเลย ใบยกไลลา ไม่ปิดไม่ได้ว่ะ โอ้อยากตีป้อมแต่ว่า ไลลาตายครับไลลา เรียบร้อย โอ้ดูเลือดดูดิโอ้โห ตีป้อมดีกว่า กูตีป้อม อะไรแต่มึงกูตีป้อม ตีป้อมกูตีป้อมอย่างเดียวตีป้อม มึงมาตีป้อมตีป้อมมึงยังมาตะ การชนะคือการตีป้อมเว้ย ผมกลัวท้ายเกมนะต่อให้ ฝั่งเขามีนักสู้3ตัวแต่ว่าท้ายเกมเนี่ย ถ้าเขาเล่นดีๆเนี่ย เลลา โหดแน่เนี่ย โดนเลลายิงนี่ตาย เลลาเจ็บมากเลยท้ายเกม โอ้โหคลอด 1,000 เมตร ได้เหรียญอะไรเหรียญทองแดง